กระตุกต่อมคิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการกระตุกต่อมคิดนะคะกับดิฉันธัญญาอันตันทเสถียรค่ะรายการที่จะมาสร้างสรรค์ความคิดรูปแบบใหม่กับมุมมองนักคิดระดับแนวหน้าของประเทศไทยจากสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาที่คิดเป็นและคิดต่างนะคะเพื่อที่จะมาพัฒนาศักยภาพใหม่ของสินค้าไทยให้ก้าวไกลไปสู่ตลาดโลกค่ะและสีสันของรายการจะสนุกกันขนาดไหนนะคะเราไปชมไฮไลท์เด็ดๆกันก่อนเลยค่ะ
เรียกว่า plain เลยดีกว่า <chuckles>
เชยบ้างมันไม่วัยรุ่นเลย
แค่บอกว่า กัญชงเนี่ย ก็ตายแล้วอะ
และผลิตภัณฑ์ตัวอย่างนะคะที่จะมากระตุกต่อมคิดของเราในวันนี้นั่นก็คือใยกัญชงค่ะคุณผู้ชมหลายท่านนะคะอาจจะสงสัยค่ะว่าใยกัญชงเนี่ยคืออะไรเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะเราไปทำความรู้จักกับใยกัญชงกันก่อนเลยค่ะ
กัญชง เส้นใยธรรมชาติจากต้นกัญชง พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมในการนำมาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายรูปแบบ ทั้งกระเป๋า รองเท้า ถือว่าเป็นแฟชั่นตัวใหม่ที่สร้างรายได้ให้กับชาวม้งและชุมชนใกล้เคียงครับ
ก็คิดว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง คราวเนี้ยเราก็มาดูว่า อยากทำเป็นอะไรที่มันเป็นธุรกิจแบบของที่มันทำจากฝีมือคนไทยอะครับเป็นงานฝีมือของคนไทยด้วยกันเพราะว่าอยากจะสนับสนุนสินค้าไทยได้ไปศึกษาหาความรู้ว่า เราตกลงว่าจะทำผ้านะเราจะทำผ้าอะไรที่มันสร้างความหลากหลายให้ตลาดแล้วในตลาดยังไม่มี เราก็เลยได้ไปรู้จัก กับเส้นใยกัญชงซึ่งเอามาทำผ้าใยกัญชงเนี่ยครับ มันมีจุดเด่นหลักๆเลยก็คือมันเป็นพืชที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในปัจจุบันมันจะดึงขาดยากมากแล้วก็ยังสามารถป้องกัน แบคทีเรียเชื้อราไรฝุ่นแล้วก็กันแมลงอีกด้วยครับยังสามารถระบายกลิ่นระบายความร้อนระบายความอับชื้นได้อีกด้วยแล้วมันยังกันรังสีอุลตราไวโอเลตได้ถึง 95% อีกด้วยครับ
เท่าที่ได้ทำความรู้จักเบื้องต้นนะคะกับใยกัญชงนะคะก็ดูแล้วเนี่ยน่าสนใจเลยใช่ไหมคะเพราะว่าคุณสมบัติค่ะมีทั้งความคงทนสะท้อนน้ำนะคะป้องกัน UV แล้วก็สามารถระบายความชื้นได้ดีไม่เหม็นอับค่ะก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างดีนะคะแต่ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังผู้บริโภคกันบ้างดีกว่าว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากใยกัญชง
ไม่มีความสวยเลย เพราะว่ารูปแบบเรียบง่ายมาก แล้วก็ไม่มีดีไซน์อะไรเลย
รูปทรงมันดูเชยไปอะค่ะ น่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็มากกว่านี้ด้วย
เห็นเราก็ยังเฉยๆอยู่อะค่ะ ดูรูปทรงแบบ เชยอะไม่ค่อยมันดูบ้านๆเกินไปอะค่ะ
เรียกว่า plain เลยดีกว่า
เฮ้ย แย่แล้วสิครับ ผู้บริโภคส่วนใหญ่ไม่ปลื้มกับผลิตภัณฑ์เท่าใดนัก ถึงแม้จะมีข้อดีมากเท่าไหร่ ก็ยังไม่สามารถเข้าไปอยู่ในใจผู้บริโภคได้ครับ
จากการสำรวจความคิดเห็นนะคะจากกลุ่มตัวอย่าง 100 คนที่มีต่อผลิตภัณฑ์ใยกัญชง สรุปออกมาเป็นดังนี้ค่ะ70%ค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่ทราบถึงคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อนค่ะ20%ค่ะ บอกว่าผลิตภัณฑ์ดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็10%ค่ะ บอกว่าสีสันแล้วก็รูปแบบจำเจไม่หลากหลายค่ะ สาเหตุนะคะที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ใยกัญชงเนี่ยไม่ได้รับความนิยมในตลาดนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้บริโภคค่ะ ยังไม่รู้จักนะคะใยกัญชง แล้วก็ยังไม่ทราบถึงคุณสมบัตินะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ นอกจากนี้ค่ะ สีสันแล้วก็รูปแบบค่ะยังมีความจำเจแล้วก็ไม่หลากหลาย ซึ่งก็สอดคล้องกับปัญหาของผู้ผลิตแบบตรงประเด็นเลยค่ะ เมื่อได้ยินผู้บริโภคคอมเมนต์แบบนี้กันแล้วเนี่ยพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
คือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าของของผมอ่ะมันดีอยู่แล้วมันสวยอยู่แล้วมันมีคุณภาพแต่คือคราวเนี้ยพอได้ฟังเสียงตอบรับว่าแบบมันเชยบ้างมันไม่วัยรุ่นเลยมันเขาไม่สนใจกันถ้าเกิดเห็นอย่างเงี้ยมันหาได้ทั่วไปเขาไม่ซื้อมันมีอะไรสะดุดตาอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ทางรายการกระตุกต่อมคิดอะครับช่วย ดีไซน์ช่วยทำให้มันเจ๋งๆให้มันดูเป็นวัยรุ่นให้มันดู in trend ให้มันดูดึงดูดคนมากขึ้นนะครับฝากทางรายการกระตุกต่อมคิดช่วยด้วยครับ
ถึงจุดนี้แล้วค่ะ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดค่ะ มาช่วยวิเคราะห์แล้วล่ะค่ะ ว่าจะทำยังไง
คุณผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า ทีมนักคิดสายพันธุ์ใหม่ ผู้เป็นเจ้าของมันสมองซีกซ้ายของเรา ผู้รับหน้าที่คิด วิเคราะห์ และวางแผนด้วยวิธีอันชาญฉลาด ในการช่วยเหลือผลิตภัณฑ์นี้จะเป็นใครบ้าง เราไปทำความรู้จักพวกเขากันก่อนเลยครับนำทีมโดย ผู้ที่ไม่เคยหยุดใช้ความคิด คุณเกรียงไกรกาญจนะโภคิน คุณศศิรินทร์สายสนธิผู้อำนวยการสำนักงานคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คุณอดิฟิตรี ประพฤติสุจริต ผู้พัฒนาเว็บไซต์ macdd.com และ mytreespace.com คุณสิริออนม้ามณี General Manager of t r e b i a n Company Limited
ผมว่าหลังจากที่เราได้ เห็นปัญหาของเจ้าของสินค้าเจ้าของ Product แล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้สิในมิติผมมีความรู้สึกว่า มันคงต้องย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่ในจุดที่เหมือน zero เพราะตอนนี้ผมว่าปัญหาคือ Product อะดี แต่ พอเขาไป process เลยเนี่ยราคาก็แพง
อืม
consumer ก็ไม่ยอมรับ
ครั้งแรกที่เห็นนี้บอกตรงๆเลยนะคะ รู้สึกว่าค่อนข้างยากมากนะคะ เพราะว่าในส่วนของ Marketing เนี่ยประกอบด้วยหลาย ๆ ส่วนด้วยกันนะคะ อย่างที่เราทราบว่า Product Promotion Price Place Distribution Channel หรือ Communication ต่างๆนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากเลยคือตัว Product เอง แต่ในส่วนอื่น ๆ เนี่ยค่อนข้าง เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะว่าไม่ว่าจะการเซตราคาหรือว่าการจัดจำหน่ายหรือการดีไซน์ Product นะคะ
เขาอาจจะยังตั้งต้นไม่ถูก ชีวิตยังสับสนไปเจอคนนั้นเม้นมาทีนึงคนนี้เม้นมาทีก็เซกลับมา
ใช่อันนี้อาจารย์เห็นด้วยคือทุกอย่างดีหมดแต่ไม่มีใครรู้จักแล้วก็ไม่มีใครซื้อ
เราอาจจะมาทำเรียกว่า focus group มากกว่ากับกลุ่มนี้แล้วเขาเชื่อเราตามนี้หรือเปล่าอย่างเช่นตัว concept ของตัวสินค้า ที่มาที่ไปของสินค้าเนี่ยถ้าเราสามารถทำให้เขาเชื่อได้เนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มสินค้าแบบนี้ไปได้ตัว Product มันเองเนี่ยคือ แค่บอกว่า กัญชงเนี่ย ก็ตายแล้วอะ
มันคืออะไรอะไรอย่าง
คืออะไรยังไม่รู้
มันคืออะไรอะ
นี้ใช่ไหม
อย่างคิดว่าน่าจะตั้งต้นจากการ
เพราะ
educate ก่อนว่ามันคืออะไรผลิตภัณฑ์นี้วัสดุมีข้อดีข้อแบบจุดเด่นของเขาคืออะไรอย่างเงี้ย
ดูว่าเราจะสื่อ message อะไรออกไปให้กับกลุ่มเป้าหมายเราได้รับทราบอะค่ะเพื่อที่ทำให้สินค้าตัวนี้ซึ่งคุณสมบัติเนี้ยดีมากอยู่แล้ว ให้เขาได้รับรู้ว่าคุณสมบัติเป็นยังไงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือก message ดีๆอะค่ะ
คือตอนที่มันเป็น story เนี่ยมันดีแต่พอมันออกมาเป็น Product มันเฉยๆใช่ไหม
เออใช่
เอออย่างนั้นป่ะครับคือพอมันเป็น
มัน
Product มันเฉยจังวะ
อาจจะเป็นด้วยว่าการออกแบบ
เออ
Product หรือว่าลูกเล่น
เออหรือเปล่า
ไม่ผมว่าอันนี้มัน
ศิลปะด้วย
คือสมมติถ้าผมปิดตาแล้วผมฟังพี่เมฆมาก่อนเนี่ยคืออยากเห็นแล้วแต่พอมาเห็นเสร็จปุ๊บ ยังไงต่อ
ต้องย้อนกลับไปว่าต้นทุนเขาเป็นอยู่ที่ไหนเอาความหายากความคงทน เอาเรื่องกันน้ำเอาเรื่องกันเชื้อราแล้วก็ผลิตยากเนี่ยมาเป็นจุดเริ่มต้นก่อน
อือหือ
แล้วเรา วางค่อยวางการขาย
อืม
ที่อ่ะสมมติว่าเราจะบอกว่าเราจะ กลุ่มคนจะเป็นแบบไหนซึ่งถ้าฟังแบบนี้ท่าทางจะต้องเริ่มแพงแล้ว
คือเป็น limited เท่าที่จับใจความได้เนี่ยมันมี story นะมันมีเรื่องให้พูดได้นะถ้าเรามองแบบคน creative นิดนึงเนี่ยคือใส่ creative เข้าไปใน product เนี่ยอยากให้เจ้าของ product เนี่ยลองทำ creative เป็น viral มันสามารถจะ spread เข้าไปในโลกออนไลน์แล้วทำให้คนเนี่ย forward ต่อกันได้ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นการสร้างกระแสได้
และตอนนี้จะเหลือก็แค่ Place และ Promotion ซึ่งได้ให้ไอเดียไว้ดังนี้ครับ
Point จริงของมันก็คือเราใช้ตัวออนไลน์เนี่ยเข้ามาเป็น tools ตัวหนึ่งเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งเป็นช่องทางตัวหนึ่งที่ทำให้ช่องทางในการขายของเราเนี่ยมันเหมาะกับ Product ของเราอย่างที่บอก สื่อออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะ expand นะครับ ขยายความมีคำอธิบายเพิ่มเติมนะฮะให้ consumer review product เรามันได้หมด
จากการระดมความคิดทางด้านการตลาดนะคะ ก็สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ ก็จะมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายใหม่ ไปที่วัยทำงานที่มีกำลังซื้อค่ะ โดยเน้นไปใช้ outdoor นะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของใยกัญชงเนี่ยสามารถที่จะมีความคงทน สะท้อนน้ำ ป้องกัน UV แล้วก็ระบายความชื้นได้ดี ไม่เหม็นอับนั่นเองนะคะ และก็ 2 ค่ะก็คือทำสินค้าให้เป็นพรีเมียมค่ะ เพื่อให้สอดคล้องนะคะกับราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็คือจะทำโปรโมชั่นนะคะเพื่อให้เป็น Limited Edition ค่ะ เพื่อที่จะเป็นการสร้างความสนใจให้กับผู้บริโภค แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคค่ะรู้สึกว่าสินค้าตัวนี้แตกต่างจากสินค้าทั่วไปในท้องตลาดนั่นเองค่ะสำหรับข้อ 3 นะคะ ก็คือเรื่องของการใช้ Communication ค่ะ ทางด้านของ Social Network ค่ะ จะมีการขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตสำหรับข้อ 4 ค่ะ ก็คือสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักนะคะ โดยที่ใช้เป็นคำสั้นๆ ให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถจดจำได้ง่ายค่ะ
ค่ะส่วนแบ่งของตลาดเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอนะคะก็ถือว่ามีมูลค่ามวลรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยมากที่สุดของประเทศนะคะแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดของเครื่องนุ่งห่มนะคะก็ยังเป็นอันดับที่ 9 ของโลกด้วยนะคะซึ่งมีมูลค่าการส่งออกมากถึง 200,000 ล้านบาท เมื่อมาเจาะลึกนะคะในสินค้าประเภทแบรนด์เนมนะคะพรีเมียมหรือว่าสินค้าแฟชั่นเราจะเห็นได้ว่าสินค้าประเภทนี้นะคะมีอัตราที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงคนมาซื้อสินค้าประเภทนี้เนี่ยผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าออนไลน์เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
และแล้วก็มาลุ้นกันต่อกับทีมนักคิดจากสมองซีกขวาของเราครับ ว่าพวกเขาจะช่วยคิดพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ ออกมาให้โดนใจได้แค่ไหน เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของมันสมองซีกขวากันก่อนดีกว่าครับนำทีมโดย นักครีเอทีฟตัวยงคุณเกรียงการกาญจนะโภคิน และตามมาด้วย คุณกิติรัตน์ปิติพานิชผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการออกแบบและธุรกิจสร้างสรรค์ คุณอุดมศักดิ์ไกรการ ดีไซเนอร์ทูบแกลเลอรี่ และคุณปาริดาจงใจพระ นักออกแบบรุ่นใหม่
จากที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยข้อดีของใยกัญชงนี่มันเป็นใยที่แข็งแรงมากนะฮะผมถือว่าเป็นจุดขายเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือที่ได้ information คือสามารถกันน้ำได้ ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติเราทำเอาจุดขายคือความแข็งแรงเนี่ยมาทำเป้
ครับ
เดินทางแล้วเราก็สร้างจุดแข็งแรงอะไรที่มันเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ย รองเท้า นะฮะรองเท้าซึ่งแบบ ก็นึกถึงพวกแบรนด์ต่างประเทศที่เขามีจุดยืนที่เล่นเรื่องของความแข็งแรงอย่างสมมติ เนี่ย เสื้อผมเลย เดี๋ยวโฆษณาแบรนด์เขาอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็น่าสนใจดีครับ เพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยคือหนึ่งมีความแข็งแรงสองนักเดินทางจะต้องมีถ้าใช้ การเดินทางมันต้องมีการเหงื่อออกนะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เนี้ยมันสามารถระบายอากาศได้
เห็นกัน UV ได้ 95
กัน
กัน UV ได้ด้วย
เพราะฉะนั้น
คือทั้งกันน้ำกันแดด
ใช่
ทนอีกด้วย
สมมติเราจัด priority อะไรที่คิดว่าสำคัญที่สุดในแง่ของผลิตภัณฑ์
กระเป๋าครับ
จริงๆการเดินทางการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมฮะมันตั้งแต่จริงในเมืองก็มีคนเดินทางการท่องเที่ยวเหมือนกันอยู่ในเมือง อย่างเช่นของกล้องกระเป๋ากล้องกระเป๋าเดินทางหรือเป้ก็ตามแต่พวกนี้มัน associate กับว่าแข็งแรงทนทานหมดเลย
ของหนูจะเป็นเหมือนแบบเน้นแบบ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้สัมภาระเยอะค่ะ แล้วก็ตรงที่ซิปตรงนี้คือจะใช้เทคนิคเหมือนแบบว่าที่เป็นพวกกระเป๋าเดินทางค่ะ ถ้ารูดซิปเพิ่มขึ้นปุ๊บมันก็จะขยายขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าเราใส่ของเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ โดยที่แบบทำสองชั้น แล้วก็มีกระเป๋าข้างๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีซิปปกติแล้วก็หิ้วง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันมีกระเป๋าอะไรที่มันรองรับน้ำหนักได้ดีและทน และอย่างกันน้ำมีช่องเยอะหน่อย แล้วก็คือจะมีเป็นช่องซิปที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คือถ้ารูดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่ม พื้นที่ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใส่ detail แบบพวกเหล็กเข้าไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดูมีดีไซน์ขึ้นมานิดนึงแต่ใช้งานได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะ
สมกับเป็นไอเดียของผู้หญิงที่เน้นทำกระเป๋าสำหรับตัวเอง และต้องจุของได้เยอะๆอีกด้วยนะครับ ตอนนี้เราไปดูไอเดียที่เหลือกันต่อเลย
Material ที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเน้นเป็นผ้า แล้วก็มันจะผสมหนังเข้าไป
เอาตัวผ้าพวกอย่างนี้แหละฮะ
ใช่พวกผ้าอย่างเงี้ยครับเพราะผ้าที่ทำพวก accessory เนี่ยจะเป็นผ้าที่ค่อนข้างใช้ผ้าชนิดเดียวกันกับเฟอร์นิเจอร์ต้องมี texture แล้วก็มีความหนาพอสมควร ก็เลยเอามาเล่นเกี่ยวกับพื้นที่ส่วนใหญ่ของการดีไซน์ แต่ที่เพิ่มหนังไปเนี่ยหนังสีพวกอย่างเงี้ยหรือเข็มขัด เพื่อเพิ่ม volume ให้มันดูแบบ fashionable มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ยังเน้นที่การใช้งานแล้วก็เน้นคุณสมบัติพิเศษของ material อยู่ ซึ่งในคุณสมบัติพิเศษของเขาคือมีความเหนียวกันน้ำแล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีนาโน มีกลิ่นได้ด้วยข้างใน พี่ก็เลยนึกถึง กระเป๋า สำหรับคนเมืองที่ใช้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ everyday bag ของคนเมือง หมายถึงว่าตั้งแต่ออกจากบ้านเข้าออฟฟิศจนถึงไปเล่นยิมกลับบ้าน เพราะฉะนั้นคนที่ใส่พวกรองเท้าออกกำลังกาย หรือว่าของเล่นยิมต่างๆเนี่ยก็สามารถช่วยในการที่แบบลดกลิ่นได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นของเส้นใยนะคะ ที่มีความแข็งแรงคงทนเป็นหลักค่ะ โดยแบ่งออกมาเป็น 3 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. กระเป๋าอเนกประสงค์สำหรับคนเมือง 2. กระเป๋าเดินป่าสำหรับนักผจญภัย และก็ 3 กระเป๋าแฟชั่นสตรีค่ะ
และนอกจากดีไซน์ที่ต้องเท่ เก๋ และแตกต่าง เพื่อดึงดูดผู้บริโภคแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย นั่นก็คือเรื่องของโลโก้นั่นเองครับ
ผมมันนึกถึงแบรนด์อันนี้โชว์ไอเดียนะฮะประเภทลงยันต์เนี่ย
และนี่ก็คือสุดยอดความคิดสร้างสรรค์จากสมองซีกขวานะคะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใยกัญชงค่ะโดยดึงเอาคุณสมบัติเด่นนะคะของใยกัญชงเนี่ยมาใช้สรุปได้ดังนี้ค่ะ1ค่ะก็คือเลือกพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะคะเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ค่ะนั่นก็คือกระเป๋าเป้นะคะซึ่งมีลักษณะเป็น multifunction เหมาะกับคนเมืองค่ะแล้วก็มีลักษณะเป็น outdoor use ค่ะ2ค่ะก็คือรูปแบบของกระเป๋านะคะก็ต้องมีนะคะในเรื่องของส่วนผสมค่ะระหว่างใยกัญชงกับวัสดุอื่นๆค่ะอย่างเช่นหมุดหรือว่าหนังนะคะเพื่อสร้างความเป็นพรีเมียมแล้วก็ดูให้มีความแตกต่างกันมากขึ้นด้วยนะคะข้อ3นะคะด้านโลโก้ค่ะก็ควรที่จะปั๊มเป็นรอยนูนนะคะติดไปในกระเป๋าเลยค่ะในที่นี้นะคะก็จะใช้เป็นรูปของยันค่ะเพื่อที่จะสื่อถึงความคงทนของกระเป๋าใยกัญชงนะคะเป็นการสร้าง story นะคะให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ หลังจากได้ข้อสรุปนะคะ Creative Concept จากสมองซีกขวากันแล้วนะคะทีนี้ค่ะก็จะส่งต่อไปยังทีมดีไซเนอร์ค่ะให้มีการออกแบบมาเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ต้นแบบจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ
ก็จากที่ได้ brief จากฝั่งครีเอทีฟนะครับเขาก็บอกว่าผ้าใยกัญชงเนี่ยข้อดีก็คือเส้นใยแข็งแรง ทนทานระบายกลิ่นระบายความชื้น กันน้ำกัน UV ต่อต้านเชื้อราและไรฝุ่น ส่วนข้อเสียเนี่ยเขาบอกว่ามีราคาสูง คนรู้จักน้อยผ้ามีลักษณะที่แบบหนา ไม่เหมาะกับการมาทำเครื่องนุ่มห่มอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อเป็นการออกแบบที่สมบูรณ์ขึ้นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราต้องหา แรงบันดาลใจแล้วก็ กลุ่ม target ของเราว่า มีไลฟ์สไตล์ในการทำงานยังไงใช้ชีวิตยังไงลองติดตามกันดู
เราตามไปดูกันสิครับว่า รูปร่างหน้าตาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จะออกมาในทิศทางไหน และนี่คือไอเดียของทีมดีไซเนอร์ที่ระดมสมองช่วยกันออกแบบผลงานมาเพื่อคัดเลือกไอเดียที่ดีที่สุดนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากใยกัญชง เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่าไอเดียไหนที่จะเข้าตากรรมการมากที่สุดครับ
นี่มาแล้ว ที่ทีมดีไซน์มาให้เลือกแล้ว ทีนี้ต้องมาทวนก่อนว่าไอ้คอนเซปต์ที่เราเลือกกันไว้เนี่ยในแง่ของฝั่งของดีไซน์ของเราก็คือ 1 ด้วยคุณสมบัติของใยกัญชงเนี่ย คือ 1 ต้อง อดทนแข็งแรง
กัน พวกมีดพวกอะไรได้
ได้เพราะว่าด้วยความ
กันน้ำ
คุณสมบัติ
อุณหภูมิได้
ใช่ไหมซึ่งข้อดีของไอ้ใยกัญชงเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยรูปแบบเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่บึกบึนนะเปรียบแล้วเหมือนของทหารไทยนะ
นักรบ
นักรบไทยอะไรโทนแบบนั้นเฮ้ยอันนี้ไม่เลวนี่ว่ะ77 อันนี้มันดูหนังไปอ่ะไม่ใช่หรอก อันนี้ก็ธรรมดาไป
เฮ้ยอันนี้เริ่มเข้าท่า
แต่ผมว่ามัน ทรงมันยังไม่ได้อะ มันยัง
ดูแฟชั่นไปเหรอ
ไม่มันดูแบบฟังก์ชันมันจะไม่ค่อยได้ดิ
ส่วนตัวเนี่ย ผมชอบโทนพวกอย่างนี้
ใช่ใช่เพราะว่านี่มันสีเสริมมันสะท้อนนะว่าแบบดูแบบ
เนี่ยแล้ว
มันสีก็สีธรรมชาติ
แล้วดู combination ของแบบมีหนังใช่ไหมมีเข็มขัดนี่เหมือนอย่างที่เราคุยกันนะถ้าอยาก represent ความเป็นไทยมันน่าจะมีใส่ลาย
โลโก้ของเขา
คือเอากราฟิกของยันเนี่ย
ครับ
เอามาเป็นส่วนหนึ่งของอันเนี้ยมันก็จะกลายมาเป็น มี character ของตัวสินค้าชัดเจนเลย
โอเค
อันนี้แล้วกัน
โอเคเลือกแบบนี้เลยครับ
ในที่สุดเวลาที่รอคอยก็มาถึง ไอเดียบนแผ่นกระดาษจะได้รับการพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบกันแล้วล่ะครับ
ผมคิดว่าดีไซน์มันเจ๋งมากเลยครับแล้วก็มันดูดีมากเลยครับเพราะว่ามีการใช้หนังสลับทำให้เกิดรูปแบบที่มากขึ้นแล้วก็ ทำให้มันมีดีไซน์แล้วก็มุมมองที่มากขึ้นนะครับแล้วแถมเนี่ยเป็นเป้ที่จะมีประโยชน์ที่หลากหลายด้วยครับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามัน work มากเลยแล้วถ้าเกิดเอามารวมกับผ้าผมเนี่ย มันจะน่าจะสวยมากเลยครับ
เรามาดูขั้นตอนการผลิตกันดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องดูแบบให้เข้าใจกันซะก่อน จากนั้นก็ตามมาด้วยการวาดแบบตัด pattern เพื่อง่ายในการทำกระเป๋า และเมื่อได้แบบแล้วก็ขึ้นรูปตัดเย็บได้ตามปกติ สุดท้ายก็สำเร็จมาเป็นผลงานนี้แหละครับ และนี่ก็คือ กระเป๋าเป้รูปแบบใหม่ล่าสุด ที่มีส่วนผสมระหว่างใยกัญชงและหนัง ซึ่งมีลักษณะ multifunction และเพิ่มโลโก้รูปยันเข้าไป สื่อถึงความแข็งแรงคงทนของกระเป๋าใบนี้อีกด้วย เสียงตอบรับจะออกมาเป็นอย่างไรนั้น เรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะก็จากผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็เห็นได้ว่ามันมาจากผลิตภัณฑ์เรียกว่าวัสดุธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นการแตกยอดที่ดีนะคะ เพราะว่าตามจริงแล้วผ้าพวกนี้เป็นผ้าไทยก็คือ เป็นใยกัญชงใช่ไหมคะเห็นบอก มันก็ค่อนข้างจะเป็นวัสดุจากธรรมชาติ แล้วก็ถ้าพูดถึงมันคือภูมิปัญญาชาวไทยอะค่ะเหมือนงานโอท็อปเงี้ยแต่ว่าเราก็มาถูกพัฒนาให้มันกลายเป็นงานที่มีดีไซน์ที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้น
ค่ะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ที่ทำจากใยกัญชงเนี่ยก็คือเหมาะกับวัยรุ่นทั่วไปเหมาะกับวัยของหนูด้วย ก็คือใช้ง่ายมีหลายฟังก์ชัน เป็นวัตถุดิบธรรมชาติ เหมาะกับการใช้ใน โลกร้อนแบบนี้ค่ะช่วยลดโลกร้อนด้วยมีการตกแต่งหนังเพิ่มเติมให้ดูว่าเหมาะกับเทรนด์ของสมัยนี้ค่ะ
ผมว่านี้มันเป็นกระเป๋าที่มันดูน่าสนใจนะถ้าในความคิดของผมนะครับ ด้วยวัตถุธรรมชาติแล้วก็ด้วย material ที่ผสมผสานกันแล้วมันทำให้แบบ มันบ่งบอกความสบายแล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้างแบบฟังก์ชันได้ดีนะ
อยากแนะนำเรื่องน่าจะมีหลายๆ scheme สีครับอาจจะเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าอาจจะเป็นขาวตัดดำอันนี้เป็นสีกากีตัดน้ำตาลหรือว่าจะมีขาวแล้วตัดสีกรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
สีก็เรียบๆใช้ได้ง่ายแล้วก็ ทรงก็น่าจะจุได้เยอะค่ะน่าจะใช้ได้บ่อยกับทุกชุดดีไซน์ก็เก๋ดีไม่เหมือนใครใบใหญ่ขนาดนี้ก็แบบจุได้เยอะใส่ทุกอย่างที่เราอยากจะใส่แล้วก็สามารถใส่หนังสือหรือถ้าไปเรียนพิเศษให้น้องสะพายหลังได้เลย
ก็สำหรับกระเป๋ารูปแบบทรงนี้นะคะ ก็สำหรับวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานอะไรเนี้ยก็สามารถที่จะใส่ของได้เยอะบรรจุของได้เยอะและอีกอย่างหนึ่งสีสันเนี่ยมันก็ใช้ได้ง่ายทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ และด้วยรูปแบบเนี่ย ดูแล้วก็ trendy ไม่เบาเลยอะค่ะ
จากการสำรวจกลุ่มตัวอย่าง 100 คนค่ะที่มีความพึงพอใจนะคะต่อกลยุทธ์การตลาด แล้วก็การออกแบบผลิตภัณฑ์ใยกัญชงรูปแบบใหม่ ในแบบฉบับของรายการกระตุกต่อมคิดนะคะ พบว่า75%ค่ะบอกว่าชอบในเรื่องของดีไซน์รูปแบบกระเป๋าที่สวยงามแปลกตา สามารถใช้ได้หลายโอกาสนะคะ แล้วก็15%ค่ะ บอกว่าชอบในเรื่องของไอเดียการนำเอาวัตถุดิบจากธรรมชาติ มาสร้างให้แปลกแตกต่างไปจากเดิม10%ค่ะ บอกว่านะคะ ผู้บริโภครู้จักในเรื่องของผลิตภัณฑ์ และก็รู้จักคุณสมบัติของใยกัญชงเพิ่มมากขึ้นค่ะ นับว่าเป็นความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะของรายการกระตุกต่อมคิดค่ะ ผลจากการรวมสมองซีกซ้ายค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการตลาดและสมองซีกขวาค่ะ ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เอาไว้ด้วยกันนะคะทำให้วันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากใยกัญชงนะคะ เป็นที่รู้จักแล้วก็โดนใจกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ
ต้องให้เวลาช่างเขาทำความคุ้นเคยกับการที่จะใช้หนังมาทำเป็นส่วนประกอบในการทำเป้อะไรอย่างเงี้ยครับดูวิธีการเชื่อมกันของหนังกับกัญชงด้วยครับ แบบที่ออกมาเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ายังต้องพัฒนาเพิ่มอยู่แต่ผมก็พอใจผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปพัฒนาเพิ่มเกี่ยวกับหนังแล้วก็เส้นใยต่อครับให้มันดูเป็นรูปทรงแล้วก็สวยกว่านี้ครับ
ประเด็นที่สำคัญที่สุดของกรณีศึกษาของใยกัญชงก็คือ เราต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือ เอาความคุณสมบัติของสินค้าเอามานั่งดูว่า ถ้า สินค้าชนิดนี้ ขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่การปลูกก็ material ก็หายากขั้นตอนการผลิตก็หายากแต่มันมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากๆแล้วก็ควรที่จะเลือกผลิตลายสินค้าที่ทำให้คนรู้สึกว่า อันเนี้ยใช่
และนี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับการสร้างโอกาสทางธุรกิจค่ะ ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ หรือว่าที่เรารู้จักกันว่า Creative Economy ค่ะ คุณผู้ชมคะความคิดสร้างสรรค์นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาของชีวิตค่ะ อย่าลืมกลับมากระตุกต่อมวันละนิด แล้วไปคิดด้วยกันต่อสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
พอมันเป็นควันโอ้โหขมุ้งอยู่ในห้องเลยก็เลยแบบไม่เอา
ยังไม่เคยมีใครคิดแบบเรา